ที่นี่มีระเบิดหมอบลงเร็วเข้า เย้ยไม่อยู่แวว
เดี๋ยวกูจะไปซื้อข้าวนะมีใครจะเอาอะไรไหม
โยเอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเอเลียสและการแกล้งในครั้งนี้ผมก็จะเอาเจ้านี่นั่นก็คือวอกกี้ทอกกี้หรือว่าวิทยุสื่อสารนั่นเอง ซึ่งผมจะใช้เจ้านี่ใส่ไปในแจ็คเก็ตตัวโปรดของเอเลียสและแน่นอนว่าเอเลียสจะไม่มีทางรู้อย่างแน่นอน เมื่อถ้าผมเอาวิทยุใส่ไปในแจ็คเก็ตนี้แล้วผมก็จะเปิดอีกเครื่องหนึ่งเพื่อการสื่อสาร และฉันจะขอบอกไว้เลยว่าเอเลียสโชคดีนะ
มึงจะกินอะไร
เออฉันขอผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราอะนะ โอเคเราทำตามแผนกันเลย
เฮ้ยผัดกะเพราเฮียอะไรไม่ใส่ใบกะเพราวะ
นี่คราวคราว ฮะ ทำตามแผนได้เลย โอเค เออนี่ก็จะเป็นช่องที่ใส่วิทยุของเอเลียสนะนะ เพราะว่าเสื้อมันตรงนี้มันจะหนามากเลย เออมันต้องเปิดก่อนไหม มันเปิดยังไงแล้วเนี่ย เออ โอเคเอาเก็บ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 โอเค เรียบร้อย ตรงนี้มันนุ่มนิ่มมากเลย เขาจะไม่รู้สึกตัวเลยเดี๋ยวเจ๊กนายลองสิ เธอเธอสวัสดีคนหล่อ และนี่ก็จะเป็นหนังสือฉบับใหม่ที่เราจะลงขายในสัปดาห์นี้นะ มันก็ต้องแก้ไขอะไรอีกนิดหน่อย เออฉันว่าเอาเอเลียสออกแล้วก็เอาฉันเข้าไปแทนดีไหม นั่นนายจะไปไหนนะเอเลียส
หาข้าวแดก
แล้วนายจะไม่อยู่ประชุมให้เสร็จก่อนเหรอเอเลียส
ไม่เว้ยมองหน้าใส่สักทีมั้งเนี่ย
กลับมาให้ทำประชุมนะเอเลียส เข้าใจไหม เข้าใจ โอเค เอาละไปเริ่มแผนกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เจอเอเลียสไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้เราก็กำลังจะเฮ้ยฉันขออยู่ในบทบ้างสิ เออฉันก็อยากจะแกล้งเอเลียสเหมือนกันนะ ใช่เพื่อนนะจะได้แกล้งมันแน่นอน แต่ขอแบบจัดเต็มเลยนะ แล้วเอเลียสมันจะไม่โกรธฉันเหรอ ก็อาจจะไม่แน่ แต่ว่าเอเลียสน่าจะโง่นะ <laughs> งั้นก็จัดเลยสิ ขอโทษน้องชาย เออฉันก็หมั่นไส้เอเลียสมาอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ได้แกล้งสักทีน่าจะดีเหมือนกัน ฉันอยากจะให้เอเลียสเดินไปทางปะโถยทำไมเดี๋ยวไม่เดินไปทางนู้นวะ ตรงนี้ขยับรถใหม่เลย ตรงนี้ที่ก็แคบซะด้วย ตรงนู้นน่าจะมีที่จอดได้อยู่ เออเหมือนว่าตรงข้างหน้านี้น่าจะเข้าได้อยู่นะ โอเค รีบเลยรีบเลย โอเค เอาละ เริ่มกันเลย เฮ้ย รีบๆหน่อยสิวะ
อ่ะผมไม่ได้พูดนะ
ไม่ทราบว่าคุณมีผัวหรือยังครับคุณผู้หญิง
อะไรวะ
ต้องให้ฉันตามผัวฉันมาไหมคะ
เออไม่ต้องครับไม่ต้อง
แล้วจะสั่งอะไรล่ะคะ ราดซอสใส่หำผมก็พอแล้วครับ
ล่าสายกระแสมาดิอย่าเข้าใจผิดนะผมไม่ได้พูดนะ
รีบเอาซอสมาราดเร็วเข้า ทำช้าจังวะ
เฮ้ยเสียงมันมาจากไหนวะ
คุณนี่เจียมกว่าเด็กข้างบ้านผมอีกนะครับ
อ่ะป้าป้าผมจะพูดว่าอาหารร้านนี้เจ็บกว่าอาหารร้านนู้นอีกนะครับ วันนี้มีแต่อะไรวะเนี่ย
หมอบแล้วหมอบแล้วเรียกมาแล้ว
อยู่ๆจะมาเอาซอสราดใส่หำยังไม่สุกเลยแล้วกูจะกินยังไงวะเนี่ย
โอเค เข้ามานู่นแล้ว เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ตอนนี้เดี๋ยวฉันจะเล่นงานให้หนักเลย เฮ้ยว่าไงผมมาปล้นครับ มีกาแฟกี่เม็ดเอามาให้หมดเลย
อะไรของนายเนี่ย
ไอ้กูไม่ได้พูดนะไม่ใช่มึงเข้าใจ
ตัวตัวกับกูไหมล่ะ
ก็มาดิ
เออกูแค่จะมากินกาแฟแล้วนั่นเองเนี่ย
ทำได้แค่นี้เองเหรอวะ
อย่าได้ใจไป ฉันแค่ไม่อยากทำร้ายคนอ่อนแอกว่าฉันเท่านั้นเองนะน่ะ
อะไรกันนะกันหนาวะเนี่ยมึงเจอกู ย่า
เอากาแฟที่ทิ้งใส่ถังขยะ
เอาเฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ยังไม่สาสางนะเอามาต่อยกันเลยดีกว่า
ให้กูขอโทษกูแค่จะเอาถังขยะมาเก็บขยะให้
ไม่ต้องหลงนะฉันเก็บเองนะไปไกลๆเลย
มึงจะขายไหมเนี่ยกาแฟ
ไม่ขายแล้วมึงเอาเพื่อนมึงขึ้นไปเลย
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเล่นเลยขนาดนี้เลยเหรอวะเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวฉันจะเอาฟันปลอมยายแกไปซ่อน
เอาไปเจอ
นี่แกจะไม่ไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย
แน่จริงก็มาทุบหัวฉันเลยสิ
เอ้ยมันจะมาทุบหัวกูจริงๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ กูได้กาแฟมาแล้วไปก่อนนะพวก น่าจะจับกูให้ได้สิ
โอเค โอเค พร้อมนะ พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
เอ๊ะอะไรวะ
นายลืมปิดกระจกรถเบน
ผมไม่ชอบเป็นคนมาโดนตัวผมเลยนะ
หนูชอบพี่มากค่ะ
เอ๊ะหมดคำจะพูดเลยกูเออกูไปละ
เออถ้าชอบเข้ามาหาพี่ที่ห้องได้นะ
ตาเจออลิเหรอครับ
เออผมไม่ได้พูดนะ
เออไอ้นี่มันจะแย่งแฟนฉันตอนหนุ่มๆนะ
แต่ผมชอบคุณยายมากเลยนะครับ
ใครพูดวะ
นี่แกจะเป็นอะไรกับฉันอีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ผมว่าผมไปดีกว่าครับ เออเกือบโดนตีคนแก่แล้วกู
ผมเห็นร่องตูดคุณด้วยล่ะ
เออผมไม่
เอ๊ะมาแอบดูตูดเจ๊ได้ยังไงล่ะฮะ
อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย
โอเค เดี๋ยวเราจะบอกที่นี่มีระเบิด ที่นี่มีระเบิดหลบเร็วหลบเร็ว
เออระเบิดเออระเบิดระเบิด
เออ ระเบิดด้านน่ะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้กูไปแล้ว
เข้ามาตัดผมด้วยเหรอ ผมสั้นแค่นี้ยังอยากจะตัดอีกเหรอเนี่ย
ลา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 ตัดผมดีกว่า
โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาให้หนักเลย เฮ้ย ตัดดีๆหน่อยสิช่าง ผมมันเสียทรงหมดแล้วเนี่ย
เอ๊ะผมไม่ได้พูดนะครับ
ที่นี่มีระเบิด หมอบลงแล้วเข้า
เย้ยไม่อยู่แวว
เอาเฮ้ยแล้วกูจะอยู่ทำเหี้ยอะไรวิ่งหนี กูไม่อยู่แล้วเออ